อันนี้เป็นปลาซิวทะเลเด้อจ้าทุกคน เป็นปลาซิวทะเลจ้า มื้อนี้ซื้อมา 2 โล สิมาเฮ็ดแบบตากแดดไว้ถ้าทอดขายเนาะ นี่ ปลาซิวทะเลก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ เป็นแบบนี้เนาะ คล้ายๆกับปลาอันอิหยังเกาะ ปลาซิวแก้ว เกล็ดเพิ่น เพิ่นมีเกล็ดอยู่เด้นี่พี่น้อง นี่ เกล็ดเพิ่นก็สิเป็นใสๆ ออกง่าย นี่ เกล็ดเพิ่น นี่ เกล็ดสิเป็นใสๆ สิซื้อมาเฮ็ดหมักเครื่องแล้วก็ตากแดดทอดเด้อจ้ะพี่น้อง ทอดขายจ้า แล้วก็มีปลานี่พร้อม ปลาสร้อย แต่ปลาสร้อยนี่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วพร้อมเรียบร้อย ยายดาวสิไปล้าง เอาอันนี้ออก เอาพุงเอาไส้ที่เพิ่นเอาออกบ่เบิดเนาะ เอาออก เพื่อจะตากแดดคือกันจ้ะ เฮ็ดตากแดด ต้องไปเอานี่ออกเนาะ เฮ็ดปลานี่ต่อ ปลาซิว เราต้องเอาเกล็ดมันออก เกล็ดมันออกง่ายๆ มาเบิ่งตอนเฮ็ดเสร็จแล้วกับตอนเราตากแดดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นปลาซิวที่ล้างแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ปลาซิวทะเลล้างแล้วเอาเกล็ดออก ตอนแรกๆจะนั่งขูดจั่งซี้ให้เบิ่งซื่อๆ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้า เอาไปล้างจริงๆ ยายดาวใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าตาห่างๆจ้า ล้างในน้ำแล้วก็วนๆๆจั่งซี้ แป๊บเดียวออกเกลี้ยงเลย แล้วก็จะได้ตัวใสๆแบบนี้เลยจ้า นี่ ปลาซิวทะเลตัวสวยๆเนาะ ยายดาวสิมาหมักเครื่อง อันนี้ก็เป็นปลาสร้อย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า เอาข้างนอกข้างในออกให้เบิดเลย นี่ ยังมีติดมานิดหน่อย จั่งซี้เลยจ้ะ ล้างออก เฮ็ดความสะอาดให้เรียบร้อย ยายดาวก็สิมาหมักน้ำเด้อจ้ะ หมักน้ำหมักของเขา นี่ น้ำหมักยายดาวเฮ็ดเสร็จแล้ว ส่วนผสมก็สิมีเกลือ มีรสดี มีผงชูรส ผงขมิ้นนะจ๊ะ ผงขมิ้นเวลาทอด เวลาหมัก มันก็สิเฮ็ดให้สีมันสวยเนาะ สูตรหมักนี่บ่คือกันเด้อค่ะ รสชาติของไผของมันเนาะ สูตรไผสูตรมัน สูตรนี้ยายดาวใช้ประจำ บ่ว่าสิหมักปลาน้อยปลาใหญ่ก็ซ่าง สูตรนี้ คันผู้ใดบ่ถนัดก็แบบ เอาเกลือโรยหรืออิหยังก็แล้วแต่จ้ะ แต่ว่ายายดาวว่ามันบ่ทั่วถึง คันเฮ็ดแบบนั้น โตเค็มก็สิเค็ม โตจางก็สิจางเนาะ ยายดาวก็สิใส่สูตรแบบนี้เลย เดี๋ยวคนน้ำหมักให้มันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งจ้า น้ำหมักของเฮากะละลายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เฮาก็เทลงไปเลย นี่จ้ะ แล้วก็คน คนเลยพี่น้อง ผู้ใดมีถุงมือก็ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ นี่ยายดาวบ่มีถุงมือ ก็ใส่ไม้คนเอา คนไปให้ทั่วๆ ถ้าคิดว่ายังบ่พอดีก็ใส่ลงไปอีกจ้ะ อยากให้มีสีสันกว่านี้ ยายดาวว่าสีมันยังบ่ปานใด ใส่ผงขมิ้นลงไป เวลาทอดออกมาแล้วสีมันจะสวย แล้วก็คนเลยจ้า สำหรับผงขมิ้นนี่มันเป็นผงที่ละเอียดเนาะ มันก็สิไปทั่วถึงอยู่ เพราะมันเป็นสีมันละลายกับน้ำอยู่แล้ว สีผงขมิ้น โอ้ คือสิแม่นลูกปลาทูแล้วเนาะ ป่นมาตัวหนึ่ง จ้า คนให้เข้ากันเลย สิฟ้าวหมักฟ้าวตากแดด เพราะว่าแดดกำลังดีพี่น้อง นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า อีกสักพักหนึ่งค่อยมาคนกลับใหม่ เพื่อให้ปลามัน รสชาติมันทั่วถึง บัดนี้ก็สิมาหมักปลาสร้อย ปลาสร้อยก็คือกันล่ะพี่น้อง นี่ ปลาสร้อยก็เทลงไปเลยจ้ะ คนเลย สิได้เฮ็ดแต่เฉพาะวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง ปลาจั่งซี้ เพราะว่าวันปกติเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์นี่ จันทร์ถึงเสาร์นี่บ่ได้เฮ็ดดอก บ่มีเวลา เพราะว่าเฮ็ดของขายเนาะ เฮ็ดกับข้าวขาย ถ้าเฮ็ดได้ก็คือวันอาทิตย์ เฮ็ดแล้วเราก็ตากแดด เพราะว่าเฮ็ดของพวกนี้มันใช้เวลาหลายจ้ะ คนให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วก็หมักไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หมักไว้ก่อน อีกสักพักหนึ่งก็มากลับ แล้วค่อยขึ้นตากแดดนะจ้า มาเบิ่งตอนเฮาตากเนาะพี่น้อง
เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็ขึ้นตากเลยจ้ะพี่น้อง ของตากก็มีส่ำนี้ล่ะ ตะกร้าตะแกรงก็ว่ากันไปเนาะ ของตากมันมีหน่อย ปลาสร้อยก็ตากได้กระด้งหนึ่ง นอกนั้นก็ใส่ตะกร้าตะแกรงไปซั้นล่ะพี่น้องเนี่ย ได้หลายตะกร้าอยู่จ้า
มาลองกินปลาซิวทะเลทอด อันนี้ตากพอมันหมาดซื่อๆเด้อจ้า อยากจะทดสอบ เป๊ะ อื้อหือ